สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้ถ่ายบรรยากาศยามเช้า ไม่ได้ไปถ่ายที่ไหนเลยนะคะ รอบๆบ้าน บ้านเพื่อนบ้าน วันนี้บรรยากาศดี แดดดี ก็ยามเช้าเป็นยามเช้าที่สดใส เก็บบรรยากาศโดยรวม คือเดินไปเดินมา บ้านเพื่อนบ้าน แล้วก็ดูดอกไม้ที่ใครปลูกอะไร ต้นไม้ที่ใครปลูกก็เลยเอาถ่ายมา ความสดชื่นมันสดใสก็ถ่ายมาไว้ดูเก็บไว้ดูนะคะ ก็ถ้าใครชอบต้นไม้ก็คงมีความสุข ส่วนเรานี่ไม่ปลูกเลย ไม่ขยันปลูกเลย แต่ชอบไปถ่ายภาพต้นไม้ใบหญ้าของคนอื่นเขา คนอื่นเขาเป็นเจ้าของต้นไม้ยังไม่ได้เก็บไว้เลย ยังไม่ได้ถ่ายเก็บไว้ แต่เรานี่เสมอเลย ถ่ายเสมอเลย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าจะไลฟ์สาระเก็บตกนู่นนี่นั่นให้ชมใหม่ นี่ดูลมแรงมากเลย แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ชิวๆยามเช้านะ เป็นกำลังใจให้คนทำงานนะคะ อย่าลืมทานข้าวเช้า คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย